สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดนะฮะขนาด 20 ตันมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นรถขุดตาของยี่ห้อ CATERPILLAR นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเป็น CATERPILLAR นะฮะรุ่น 320 D Dog นั่นเองนะครับนี่เป็นรุ่นใหม่นะลูกค้าครับซึ่งเจ้าตัว D Dog อย่างนี้เนี่ยเครื่องยนต์ที่เขาใช้งานอยู่นะลูกค้าครับเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็แน่นอนนะด้วยความที่เป็นเครื่องคอมรุ่นใหม่นะลูกค้าครับพวกการทำงานการตอบสนองของเขาอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็ทำได้ดีนะฮะทำงานไวขึ้นประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่าด้วยนั่นเองนะครับนี่ CATERPILLAR 320D นะฮะเป็นตัวซีเรียลสูงนะสังเกตได้ง่ายเลยคือหัวเก๋งของเขาเนี่ยจะเป็นหัวเก๋งสีดำนะครับลูกค้าครับเป็นตัวซีเรียลสูงปีสูงนะฮะซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบเจ้าตัวนี้นะฮะกับรถที่ขายที่ศูนย์เมโทรแคทบ้านเราเนี่ยลูกค้าครับเขาก็จะเทียบเท่ากับตัว CATERPILLAR 320D2 บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้นะฮะจะเป็นรถที่ผลิตและก็นำเข้าจากญี่ปุ่นเดิมๆทั้งคันเลยแน่นอนสเปคเนี่ยจัดเต็มไม่มี drop นะครับเพราะว่าศูนย์เมโทรแคทบ้านเราเนี่ยจะผลิตจากจีนแล้วก็นำมาขายในไทยนะฮะแต่ว่าตัวนี้คือเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับนี่หล่อๆนะฮะเกียร์ยางมีติดมาให้เรียบร้อยนะฮะลุยงานบนพื้นถนนพื้นคอนกรีตเนี่ยลุยได้เลยนะครับตัวนี้นะครับนี่ boom arm สวยรอยร้าวรอยด่างไม่มีนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงฝาข้างกันนะฮะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้จะเป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับนี่นะฮะ นี่แผงหม้อน้ำนะครับแผงหม้อน้ำกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยแล้วก็ตามสายเครื่องจักร CAT จะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยเพื่อหยุดหน้างานนานๆหลายวันนะลูกค้าครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่ของเราไปในตัวได้ด้วยนะครับกันแบตรั่วไหลนะฮะเวลาหยุดรถนานๆนะครับ นี่นะฮะสไตล์เครื่องจักร CAT มีมาให้ทุกคันนะครับนี่ด้านหลังสวยมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยนะฮะโลโก้ก็ตีตาชัดเจนแบบนี้เลยหล่อมากๆสวยมากๆนะครับลูกค้าครับนี่อ่ะเปิดดูปั๊มกันได้นะครับ นี่นะฮะ บอกได้เลยว่าแห้งกริบจุดรั่วซึมไม่มีตัวนี้นะครับนี่ปั๊มสวยนะฮะ โอเคนะครับด้านข้างก็จะตีตา 320D บ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับแล้วก็ช่องเก็บของแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อเก็บพวกกระบอกจระบีเล็บบุ้งกี่สำรองอย่างเงี้ยก็เก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่สวยๆนะฮะ boom arm รอยร้าวรอยดางไม่มีทั้งสองฝั่งนะนี่นะฮะ แน่นๆนะฮะตะขอยกน้ำหนักมีติดมาให้เรียบร้อยบุ้งกีสวยนะฮะมีตัวกันสึกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านในหัวเก๋งกันบ้างลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test ในส่วนของแรมปั๊มกับตัวเรือนของเขากันนะครับ เข้ามาภายในชึบ นะฮะเบาะสวยนะครับตีโลโก้ CAT บ่งบอกชื่อยี่ห้อชัดเจนนะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดและสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับอ่ะลอง test กันเลยนะเดี๋ยวจะลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูนะลูกค้าครับ test กำลังปั๊มนะครับ นะ กดตัวลอยได้สบายๆนิ่มๆนุ่มๆนะฮะลูกค้าครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ เรียกได้ว่าปั๊มเนี่ยแรงดีมากๆเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้ได้เลยนะครับนี่ control ใช้งานได้ครบนะฮะปรับบูมเข้าออกสวิงซ้ายขวานะฮะได้ปกติเลยนะครับตัวนี้นะนี่พร้อมลุยนะฮะเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับเดินหน้านะฮะ ไปนิ่มๆถอยหลัง นิ่มๆนะฮะบิดตัวทีละข้างนะครับก็ไปนิ่มๆเลยเรียกได้ว่าสู้แรงได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่พร้อมบวกพร้อมลุยปั๊มแรงตัวเดินแรงพร้อมใช้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวตัดขึ้นไปด้านหลังกันบ้างลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวไปเปิดฝาเครื่องยนต์ดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อนะครับผมไป เนี่ยนะครับตัดขึ้นมาด้านบนนะลูกค้าครับผมก็ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์รอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้า CATERPILLAR 320D คันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ 6 สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของหน้าเครื่องของเขาเนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR นะฮะ C 6.4 นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง CAT C 6.4 นะตัวนี้นะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับนี่ ครับสภาพเครื่องนะฮะก็บอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนะฮะนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะฮะนี่หล่อๆสวยๆนะครับเดี๋ยวผมปิดฝาเครื่องก่อนนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะปิดเสร็จนะฮะนี่ก็เป็นสภาพฝาหลังของเขานะฮะหลังคานะครับก็มาสวยดีปกติหมดนะตัวนี้นะครับนี่พวกชุดแพร control มอเตอร์สวิงนะครับก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆตามสไตล์ปีรถรุ่นใหม่แหละนะฮะลูกค้าครับนี่แห้งสวยดีปกติจุดรั่วซึมโอลงโอลิงสายเสริงไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับตัวนี้นะครับ พร้อมบวกพร้อมลุยนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการพาลองขับ test เบื้องต้นนะของเจ้าตัว CATERPILLAR 320D-E คันนี้นะฮะที่เป็นตัวปี 3 รุ่นใหม่แบบนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็พอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะพวกปั๊มตัวเดินเครื่องของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดนะครับเอาไปก็พร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยล้านกลางๆเท่านั้นนะฮะก็ได้ตัว CATERPILLAR 320D นะฮะตัวปีใหม่ซีรีส์สูงแบบนี้ไปลุยไปใช้งานได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดท่านไหนสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับและถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ